สวัสดีครับทุกท่าน สัมมนาออนไลน์ Great Reset and New Start สองพันยี่สิบ ถึงล้างครั้งใหญ่สู่การเริ่มต้นใหม่ในทศวรรษ สองพันยี่สิบ เป็นไลฟ์สดเท่านั้น รอบเก็บตก รอบสุดท้ายสำหรับผู้ที่สนใจและตกหล่นจริงๆนะครับ ที่ขอกันมา สำหรับผู้ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่ ไลน์ ไอ ดี เสก เก้าห้าเก้าเก้า และผู้ที่ต้องการร่วมสนับสนุนช่องผมนะครับ สามารถทำได้ผ่านทางปุ่มขอบคุณ Super Thanks หรือผ่านทางบัญชีตามประกาศนี้ และต้องขอขอบคุณจากใจจริงถึงผู้สนับสนุนทุกท่านที่ผ่านมาณที่นี้อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ประชากรโลกทุกวันนี้นะครับ แปดพัน ล้านคน ประชากรโลกนี่เยอะเกินไปหรือเปล่า นะที่กำลังสร้างปัญหาให้โลกขนาดนี้นะครับ ปัญหาในด้านต่างๆ ทั้งเศรษฐกิจ การเงิน การเมืองสังคม ภูมิรัฐศาสตร์โลก ปัญหาเรื่องของโลกร้อน เรื่องของมลภาวะ มลพิษต่างๆ เกิดมาจากปัญหาที่คนล้นโลกหรือเปล่า ประชากรโลกมีมากเกินไปหรือไม่นะครับ หรือว่ามาจากวิถีชีวิตนะครับของการดำเนินชีวิตนะครับของคนในยุคสมัยนี้นะที่มีการกิน มีการใช้ มีการบริโภค ทรัพยากรและพลังงานมากเกินไปหรือเปล่า ที่มุ่งเน้นในเรื่องของการเสพบริโภค ความสุขสนาน ความบันเทิง เริงรมย์ต่างๆ สิ่งเหล่านี้นะเป็นสาเหตุหรือเปล่านะที่ทำให้เกิดปัญหาต่างๆเกิดขึ้น ทั้งเศรษฐกิจ การเงิน การเมืองสังคม ภูมิศาสตร์โลก ปัญหาโลกร้อน ภัยพิบัติทางธรรมชาติ มล มลพิษต่างๆ นะครับ มลพิษทางน้ำ เราจะเห็นน้ำท่วมนะ เกิดบ่อยที แล้วก็ใหญ่ด้วยนะครับ ปัญหานะครับ มลพิษนะทางอากาศ นอกจากจะมีปัญหามลพิษทางน้ำ ภัยพิบัติทางน้ำแล้วเนี่ย ก็ยังมีนะมลพิษทางอากาศ เราเห็นช่วงนี้บ่อยเลยนะครับ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นี่บ่อย และไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในบ้านเรานะครับ เห็นหลายประเทศเลยเวลาเกิดขึ้นเนี่ยบางทีเกิดขึ้นในระดับโลกเลยนะครับ เรื่องปัญหา เอ่อ เรื่องฝุ่นพิษนะ เรื่องของอากาศเป็นพิษ หรือว่าเหตุการณ์แปลกๆประหลาดๆนะครับ อย่างเมฆฝนแปลกๆประหลาดๆ ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนที่เกิดขึ้นในบ้านเราอย่างเงี้ยนะครับ นะ ปัญหาจากทางด้านนะครับ น้ำจากทางด้านอากาศนะครับ นะ ปัญหาน้ำท่วมใหญ่อย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เกิดขึ้นในปริมาณถี่บ่อย แล้วก็มีขนาดใหญ่ รวมถึงปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของดินด้วยนะ ปัญหาภัยแล้งนะ คือมันน้ำท่วมก็ท่วมเยอะนะ ปัญหาเรื่องของภัยแล้งนะก็มีไม่น้อย นะครับ มันปัญหาเหล่านี้นะครับ เป็นปัญหาที่เกิดจากอะไร ประชากรโลกเยอะไปหรือเปล่า วิถีการดำเนินชีวิตของคนหรือไม่ การกินใช้บริโภคที่มากเกินไป สร้างปัญหาโลกร้อน การปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะ ขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศนะ ทำให้สภาวะภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงสุดขั้วนะ ภัยพิบัติทางอากาศ ทางน้ำ ทางลม ทางน้ำอะไรเยอะแยะไปหมดนะ แผ่นดินบางที่ก็แห้งแล้ง นะครับ มลพิษทางอากาศฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยก็ไปทั่วโลกทีเดียว บางทีเราดูนะครับ บ้านเราช่วงนี้เกิดบ่อย แต่ไม่ใช่บ้านเรานะฮะ แค่ประเทศเดียวนะครับ บ้านอื่นก็เป็นนะครับ มันเกิดมาจากการ เอ่อ เผาไหม้ นะ การใช้ เอ่อ พลังงานนะครับ การปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ก็ไปเกี่ยวข้องด้วยนะ วาตภัยที่รุนแรงก็เกิดขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับ เป็นสิ่งที่ ธรรมชาติกำลังเตือนเรา นะ สิ่งที่ผมมองอยู่ก็คืออันนี้เป็นสัญญาณเตือนนะ ว่าเป็นภัยพิบัติใหญ่โลกเนี่ย นะ จากน้ำมือมนุษย์เนี่ย นะ แต่ว่ามาจากอะไรก็ไปคิดกันเองเองนะครับ เกิดจากประชากรโลกเยอะเกินไป หรือว่าเกิดจาก คนใช้ชีวิตไม่ถูกต้องนะครับ กินใช้บริโภคมากเกินจำเป็นนะครับ เกิดสภาวะต่างๆ อย่างล่าสุดที่เห็นเนี่ยนะครับ อย่างในยุโรปก็คือเวนิส นะ เวนิสในอิตาลีเนี่ยครับ กำลังแห้งขอดนะ ดูคลองนะครับนะ แห้งขอด โลกร้อนนะครับ น้ำระเหยไปหมดเลย อันนี้ก็เป็นสัญญาณเตือนนะครับ ต้องระมัดระวังกัน ผมเชื่อว่านะ มันมาครบอ่ะ นะ ทั้งปัญหาเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิศาสตร์โลกนะครับ สงครามแล้วก็ภัยพิบัติทางธรรมชาติด้วย ต้องเตรียมตัวเตรียมใจ ระมัดระวังให้พร้อมนะครับ ตั้งตนไว้ในความไม่ประมาทนะครับ นี่คือสัญญาณเตือน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ